ถึงแล้วพี่กุล
นี่ใช่ไหมนั่นไงน่ะนั่นไง
ใช่จ้า พี่กุลจัดเลย สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดนางรมกับพี่กุล ครั้งแรกของพี่กุล วันนี้พาพี่กุลมาเก็บเห็ดนางรม นี่พี่กุลเห็นไหม
อ๋อ เนี่ยแบบนี้เอง
จ้า
แล้วเราเก็บยังไงอ่ะเราก็แค่แค่ดึงออกมาเหรอ
เก็บเลยพี่กุล จะใช้มีดตัดก็ได้ จะเก็บมาก่อนแล้วไปตัดที่บ้านก็ได้จ้าแล้วแต่เอาตามที่พี่กุล
ดึงออกมาแบบนี้
จ้า
แบบนี้ไม่เป็นไรเนาะใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรจ้ะ ดึงออกมาแล้วก็ตัดสะอาดมากสวยมากกำลังอ่อนๆเลย
อุ้ยสวยมากเลย ดูดิ
กำลังงามเลย
มันออกใหม่ด้วยเหรอเนี่ยอันนี้มาใหม่ใช่ไหมอุ้ยสวยจังเลย
จ้ะมันมาใหม่เรื่อยๆจ้ะ
ตัดแบบนี้ได้ไหมอยากให้มันจะมันจะขึ้นอีกไหมเนี่ย
ได้จ้ะ ขึ้นจ้ะขึ้น เอาตามที่พี่กุลสะดวกเลย
โอ้ยสะอาดสะอาด นี่เผื่อมันจะได้ขึ้นมาอีกข้างล่างก็เยอะ
อืม เน้นดอกอ่อนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวนี้รู้แล้วนะคะ ดูเป็นละ ดอกไหนอ่อนดอกไหนแก่ ถ้าเริ่มเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย แสดงว่าเริ่มแก่เราก็ไม่เอาเนาะ อืม อันนี้ยังไม่แก่ นะ อมน้ำค่ะ ฝนตก ฝนมาแล้ว สวีเดนฝนมาแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวาน นี่ดอกแรกของปี สวยมากเลย งามมาก ยังไม่แก่ค่ะ ผึ้งหวานดอกแรก ดอกแรก เอ๊ะ ดอกที่สอง สงสัยจะเป็นดอกที่สองของปีนี้ค่ะ รู้สึกว่า เมื่อ ตอนต้นๆน่ะ เจออยู่ดอกหนึ่ง ผ่านมาหลายอาทิตย์ละ อันนี้ดอกที่สอง สวยมากๆเลย นี่ค่ะ คาริยูหวานนะคะ ผึ้งหวาน มาแล้วค่ะ ผึ้งหวาน นึกว่าจะไม่มาแล้ว ในที่สุดก็มานะ ทีนี้เราก็ไปตะลุยหาเห็ดนางรมกันต่อนะคะ เดี๋ยวอาจจะหาเห็ดผึ้งหวานด้วยค่ะ อันนี้อ่อนๆ รุ่นนี้ดีที่สุด ดีที่สุดเลยรุ่นนี้ เนี่ยรุ่นนี้อ่อนชัวร์ๆพี่กุลนี่ นี่เล็กๆแบบเนี้ย
แบบนี้น่าจะแก่ไปไหมเนี่ยพี่ทำไม่เป็น
แก่ไปแก่ไปจ้ะพี่กุล
เอาเหรอ
ไอ้เหลืองๆน่ะพี่กุลเอาทิ้งให้หมดเลย
เหลืองๆนี่ไม่ต้องเอาไปนะเนี่ย
จ้ะ
อันนี้อันนี้น่าจะกินได้
ให้มันเป็นเชื้ออยู่ในป่า
อัน
นี่ไงเอาแต่รุ่นนี้เล็กๆเนี่ยพี่กุล
โอเค แบบนี้กินได้ไหม
มันแก่แล้ว
แก่แล้วเหรออุ้ยตาย
เหลืองๆจริง
นี่แก่เนี่ย
ๆรุ่นเนี้ยเอาได้เอาแต่รุ่นนี้พอพี่กุล
โอเค อย่างนี้ก็ไม่ต้องเอาเนาะ
ไม่เอาจ้ะ
โอเค
เพราะมันเหลืองหมดแล้วเห็นไหมพี่กุล
จะไม่ให้แบบนี้แก่
พี่กุลคัดคัดคัดอันอ่อนๆไว้นู่นก่อนแล้วก็ที่เหลือก็จะได้เอาทิ้งไปเลยจ้ะ
จะได้มี
เราจะได้มีเนื้อเนื้อที่ในการใส่เห็ดเพราะว่า อันแก่น่ะดอกมันใหญ่แล้วมันกินเนื้อที่ด้วย
จะเด็กแบบนี้แก่หมดเลย
จ้ะแก่หมดเลย
เฮ้ย ดีให้เป็นเชื้ออยู่เนี่ย
จะให้เขาอยู่ในป่าเป็นเชื้อ เห็นไหมอ่อนๆเลย วันนี้ไม่เน้นปริมาณแต่เราจะเน้นคุณภาพก็คือ ดอกอ่อน พี่กุลเราจะสังเกตดอกอ่อนใต้หมวกมันจะไม่มีลาจ้ะ
ใต้หมวกไม่มีลา
จ้ะ
อันนี้เหมือนจะแก่แล้ว สวยจังเลย
อืมอ่อนๆเลย แม่จะเต็มตะกร้าละ โอ้ยฝั่งนี้ก็มีพี่กุล นี่ โอ้ย
เกิดอยู่เรื่อยๆแบบนี้เราก็ต้องต้องเหมือนต้องเวียนมาดู
ต้อง จะต้องมาแบบสักสี่ห้าวันก็ต้องมาละไม่งั้นมันก็จะแก่แบบเนี้ย อ่ะพี่กุล
อย่างนี้ถ้ารู้ที่อยู่อย่างเงี้ยก็คือมาเก็บกินได้เรื่อยๆเนาะ
จ้ะ คือแบบว่า เก็บจนกว่ามันจะหยุดขึ้น เพราะว่าขอนอาจจะแก่เกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่อนๆเลย
อุ้ยตรงข้างหลังหนูต้นกอนึงนู่นใช่ป่ะไม่รู้ ต้นเดียวกันนี่แหละ อ่อนๆแบบนี้น่าจะผัดน้ำมันหอยอร่อยนะ
จ้ะ ใช่ กรุบกรอบอร่อย อ่อนมากเลย เหมือนมีอะไรสักอย่างมากินเห็ด กินเห็ดสะพรุนเลย เห็ดเยอะนะ แต่ว่าแก่ จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าแก่จนเกินกินนะ กินได้แต่พอดี เก็บไปเยอะก็กินไม่หมดค่ะ ก็เลยเออ เอานิดเดียวพอ เน้นดอกอ่อนนะคะ อืม อยู่ข้างล่าง อย่างงาม นี่ รวมกันแล้วก็หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเนาะพี่กุลเนาะ
ใช่
วันนี้เน้นดอกอ่อน อ่ากลับแล้วค่ะ สองตะกร้าย่อมย่อม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ